ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทาแป้งกันนะคะ เนื่องจากเรายังไม่ได้ทาแป้งกันเลย ทาแป้งซะก่อน วันนี้ใช้ Laura Mercier เป็นแป้งฝุ่นนะคะ กับแปรงหน้าตาแบบนี้ มีพี่ๆเพื่อนๆหลายคนก็มีความสนใจใน Laura Mercier จริงๆก็บอกว่าเป็นแป้งที่ดีนะคะ เพราะว่าแก้วมีความรู้สึกว่าเนื้อมันละเอียดอะทาแล้วรู้สึกว่าหน้ามันไม่ได้ดูเป็นเม็ดๆอะค่ะ อันนี้ ที่ไม่ได้ใช้ พับอะค่ะปัดแป้ง เพราะว่า คือวันนี้จะแต่งหน้าแบบสบายๆ เพราะฉะนั้นมันก็ไม่ต้องการการปกปิดมากอะนะคะ ก็เลยใช้แค่แปรงแต่งหน้า เท่านั้น อย่างเดียวเลยที่แบบว่า เอามาปัดแป้ง เพราะว่ามันจะได้ไม่แบบ ดูเยอะเกินไปนะจ๊ะ เรียบร้อยแล้วก็ เดี๋ยวกรีดอายไลเนอร์กัน อายไลเนอร์วันนี้ที่ใช้เป็น อายไลเนอร์แบบนี้ยี่ห้อนี้นะคะ ยี่ห้อมีนะคะที่แก้วใช้ เพราะว่าแท่งเก่าใช้ ไม่ได้ใช้ยี่ห้อนี้อะ แท่งเก่าใช้ไลฟ์ฟอร์ดแต่ว่าไลฟ์ฟอร์ดมันหมด ทีเนี้ยพอไปซื้อที่ร้านเขาก็บอกว่ายี่ห้อเนี้ยขายกันก็เลยอยากรู้ว่าขายกันจริงเปล่า ก็เลยลองซื้อยี่ห้อนี้มาเพราะว่าราคามันเท่ากันด้วย เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ มันมองไม่ค่อยเห็น ที่ไม่ใช้อายไลเนอร์สีน้ำตาลเพราะว่า แก้วมีความรู้สึกว่า แต่งสีน้ำตาลนะคะหน้ามันไม่คมอยู่แล้ว สีมัน รู้สึกว่าหน้ามันรู้สึกว่าสีมันไม่เนี่ยค่ะสีมันรู้สึกว่าซีดกับตัวแก้วเองก็เลย ใช้อายไลเนอร์สีดำแทนมันจะได้ดูคมๆขึ้นมาหน่อย เรียบร้อย โผล่ขึ้นมามีตาจ้ะ แต่เราลืมอะไรอย่างหนึ่งรู้ปะ ลืมเอาอายแชโดว์ค่ะ ทาข้างล่าง ใช้ H&M นะคะ ทาข้างล่าง เรียบร้อย วันนี้เราไม่ได้กรีดตาข้างล่างนะคะ เพราะว่า บอกแล้วว่าไม่ได้รู้สึกว่า อยากแต่งจัดเต็มมาก เดี๋ยวไว้คลิปอื่นๆจะแบบว่าแต่งจัดเต็มให้ดู แล้วก็เดี๋ยว จะดัดขนตากันนะคะ แล้วก็ปัดขนตา วันนี้ไม่ได้ติดขนตาปลอมให้ดู เพราะว่า วันนี้ไม่ได้จัดเต็ม ก็จะปัดแค่มาคาร่าอย่างเดียว ก็หนีบขนตา3 สเต็ปนะคะ อย่างที่ มี กูรูออกมาแนะนำ เพราะว่า3 สเต็ปดีจริงจ้า มันทำให้ขนตาดูไม่หักนะคะ วิธีเลือกขนตาแนะนำให้เลือกใช้ขน ไม่ใช่ขนตาสิ ที่ดัดขนตานะคะ ของแก้วเนี่ยใช้ชูนะคะ คือเนื่องจากว่าบางยี่ห้อค่ะ ตัว ที่เป็นเหล็กอะค่ะ ที่ตรงที่เราจะดันตรงเนี้ยค่ะ เดี๋ยวให้ดูนะคะ ตรงเนี้ยค่ะ ตรงข้างบนเนี้ยค่ะ มันจะมี2แบบอะค่ะ แบบของอันเนี้ยของชูเนี่ย เขาจะเป็นการสอดเหล็กเข้าไปเห็นไหมคะ เดี๋ยวให้ดู ชัดๆมันจะเป็นการสอดเหล็กเข้าไปอะค่ะ แต่บางยี่ห้อมันจะเป็นเหล็กสวมไปข้างบนเนี้ยค่ะ เวลาเราดันขึ้นดันลงอย่างเงี้ย มันจะทำให้ข้างบนนะคะ มันเลื่อนแล้วมันจะไม่พอดีกับลูกตา แนะนำเวลาเลือกซื้อที่ดัดขนตาให้ซื้อแบบที่มันเป็นเหล็กเสียบๆอย่างนี้นะคะ แล้วก็อันนี้ปัดขนตา ด้วยอันนี้ก่อน Maybelline Falsies ใกล้หมดแล้วล่ะ เดี๋ยวต้องไปถอยอันใหม่ละ ต้อง เดี๋ยวปัดซ้ำข้างนี้นิดนึง เวลามัสคาร่าค่ะ อย่าไปดึงเข้าออกอะค่ะ อย่างเงี้ย เพราะลมมันจะเข้า ให้ใช้หมุนๆเอานะคะ เพราะว่ามันจะได้ใช้ได้นานขึ้นด้วย ถ้าเกิดดึงเข้าดึงออกอะค่ะ มันจะทำให้มัสคาร่าแห้งเร็วนะคะ เรียบร้อย ดูขนตา ก็ เป็นคนขนตาน้อยนะคะ แล้วก็ สั้น ด้วย ก็อันเนี้ยช่วยได้ดีเลย แล้วก็เรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวปัดแก้มนะคะ ปัดแก้มวันนี้เป็น ปัดแก้มสีออกัสซัมของนา จริงๆทาตาสีน้ำตาลเนาะ ปัดแก้มสีชมพูอะไรก็ได้ แต่วันนี้อยากปัดสีส้ม เพราะว่าใส่เสื้อออกแดงๆ ปัดเลยโลด จริงๆออกัสซัมเป็นสีที่ใช้บ่อยสุดนะคะ แล้วก็เนี่ยจะหมดแล้ว เพราะว่า มันปัดได้กับเกือบทุกสีอะค่ะ คือทาลิปสีอะไรก็ได้อะ แต่ที่ไม่ใช่สีชมพูบาร์บี้นะจ๊ะ นี่เรียบร้อย ไม่มีการ contour ใดๆทั้งสิ้น เพราะว่าไปแค่ตรงนี้เอง ทาลิปสติก อันนี้เป็นพี่กูรูคนดังแนะนำ Revlon Color Burst Lip Butter สี Peach Parfait บอกแล้วว่าวันนี้เราแต่งหน้าไม่หนักนะ เราใช้ลิปสติกที่แบบว่า ไม่ได้มี texture ที่ดูหนักมากนะ แค่นี้พอ เก๋ๆ แค่พอเก๋นะจ๊ะ นี่เรียบร้อยแล้ว วันนี้แต่งแบบนี้ ดูเบาๆน้อยๆ แต่จริงๆ ถ้าไปแต่งจริงไม่น้อยนะจ๊ะ แต่งไปทำงานได้ ไปเรียนได้ ไปเดินตลาดได้ เดินห้างใกล้ๆบ้านได้ แบบจัดไม่เต็มเป็นวันสบายนะคะ ก็ให้เพื่อนๆไปลองแต่งดู กันนะคะ ว่าเป็นยังไง นะคะ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆอยากดูแต่งหน้าแบบไหน อยากให้แนะนำการแต่งหน้าแบบไหนก็แนะนำกันเข้ามาได้นะคะ วันนี้ไปก่อน บ๊ายบาย